ค่ะที่นี่ร้านTik Seashells นะคะ อยู่ที่จตุจักรโครงการ แปด ซอย สิบสี่ทับหนึ่งค่ะ ที่นี่จะขายพวกเครื่องประดับทำจากเปลือกหอยนะคะ แล้วก็มีของตกแต่งบ้านด้วยค่ะ สินค้าที่ขายดีๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสร้อยคอต่างหูก็มีนะคะ มีแหวนด้วย